เฮ้ยเพื่อนๆ สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะ เดี๋ยวผมจะพาถ่ายทริปยาวๆสักวันหนึ่ง วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวนะฮะ ตามกันมานะฮะ ว่าผมจะพาไปไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคละ ไปกัน โอ้ตอนนี้ผมอยู่บนเขาแล้วเนี่ย บรรยากาศโคตรดี เห็นไหมเห็นไหม โอ้มีคนปั่นจักรยานด้วย บ้านถ้าบ้านอยู่แถวนี้นี่สุดยอดเลยนะเนี่ย นี่ครับโอ้ ข้างหน้าเรา โอ้ สวย อยากมีบ้านอยู่แถวนี้เลย โอเคตอนนี้ผมขับมา แปดสิบสามกิโล โอเค โอ้เพื่อนๆ ฝนตก แต่ว่า ดู นี่ฮะ ฝนตกเปียกนะเนี่ยฝนเลียนๆอยู่เลยครับ แต่ก็ไปต่อครับ นี่ครับเพื่อนกำลังจะถึงแล้ว อืม สวยมากเลยเพื่อน โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ โอ้โห สุดยอด นี่แหละครับ สิ่งที่ผมต้องการวันนี้ โอ้ โห สวยมาก เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ มาถึงที่ จอดรถนะครับแล้วก็ ต่อรถโดยสารไปนะ สัตหีบบ้านฉางนะครับ นี่ โอ้ครับ โอ้มีคนมาแล้วเพื่อนๆ นี่ฮะผมมาที่ หาดน้ำใสนะฮะ อยู่ที่สัตหีบ โอ้คนเริ่มมาแล้วครับเนี่ย <laughs> โอ้โหผมเนี่ยตากฝนมานะเนี่ย ป้า โอ้โหเท่าที่ผมดูนี่หาด หาดตอนนี้นะครับไม่สะอาดเลยนะ ไม่รู้ว่า ทะเลมันพัดขยะขึ้นมาหรือยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวๆนะครับ อืมน้ำสีเขียวเนี่ยหมายถึงมันสะอาดแหละมันใสอะ มองไปครับโอ้เห็นเรือ ของทหารด้วย โอ้โหเกาะ นี่สวนนี้สวยมากเลย ตอนนี้ แดดไม่ออกนะ แดดถ้าแดดมาคงจะสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนแดดจัดๆอะตอน เที่ยงประมาณเนี้ยน่าจะสวยนะ ตอนนี้ คนเริ่มทยอยมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนจะถูกทะเลพัดมานะครับ โอ้สวยมากครับ อือหือตอนนี้ คนเล่นน้ำตั้งแต่เช้าเลยครับ คนเล่นน้ำตั้งแต่เช้า ส่วนผม ส่วนผมทำอะไรนั่งเก้าอี้แคมปิ้งหกสิบสี่บาท <laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นั่งอยู่คนเดียวอย่างเท่ อย่างเท่อะ แจ๋วปะล่ะ ผมพกมาอยู่คนเดียวอะ ตรงนี้เป็นโขดหินนะครับ สวยนะเนี่ยผมว่าเนี่ยเหมือนเกาะสวนตัวเลยเนี่ย นู่นครับ บ้านพักตากอากาศ ฝั่งนู้นนะเห็นไหม อืม น้ำใสจริง โอ้โห ตอนมาฝนตกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ฝนตกดิตกระหว่างทางอะ นึกว่าจะ ตกถึงนี่แล้วนึกว่าจะไม่ได้ดูทะเลแล้ว ยังดีนะครับที่อยู่นี่ฝนไม่ตก เก้าอี้แคมปิ้ง หกสิบสี่บาทถูกใจมากเลยเนี่ย โอ้โหตาแดงหมดแล้วขับ ขับมอเตอร์ไซค์มา อือหือ เนี่ยถ้าแดดจัดๆจะสวยมากเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ถ่ายรูปออกมาไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ ผมว่าดูทะเลมันก็เป็นทะเลอะเนาะ บอกน้ำใสมันก็น้ำใสแหละ ทีนี้ทำไงอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องบอกว่ามันเป็น เป็นค่ายทหารนะที่เนี่ย มีทหารนะครับ น่าจะเป็น ศูนย์ฝึกนะ ศูนย์ฝึกทางทะเลนะ เพราะว่าตอนเข้ามาก็จะมีทหารนะครับเป็นยาม แล้วพอเข้ามาก็จะเป็นทหารอีก เป็นศูนย์ฝึกเลย อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูดีกว่า เนี่ยข้างหลังนะครับว่า มันมีอะไรบ้างเนาะ หาดทรายนี่มันกว้างนะ กว้างมากเลยนะครับ ผมว่าประมาณ หนึ่งกิโลได้นะ นู่นเนี่ย นู่นนู่นดูดูครับ ก็คือเล่นเล่นน้ำตรงขอบขอบเนี่ย แต่ว่าก็ เขาไม่อยากให้เล่นเยอะนะครับ เพราะว่า มันจะอันตรายเนาะ มันจะดูแลไม่ทั่วถึง เขาก็มีกลวยครับเนี่ย มีกลวยตั้งไว้ ก็คือห้ามเลยเขต เขตนี้ไป เมื่อกี้ผมเดินไปผมก็ไม่รู้นะ เขาก็เรียกกลับมาครับ สดชื่นนะเนี่ย ดีดีดี แต่ไม่รู้ว่า อ๋อ เห็นเขาบอกมีกิจกรรมทางน้ำด้วยนะ มีดำน้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทหารเรือเขาบอกบอกผมอะ มีดำน้ำ มีพายเรือด้วย มีพายเรือด้วยแต่แบบ ไม่พายหรอกผมอะ พายคนเดียวบ้า บ้าไปแล้ว แต่ดำน้ำนี้น่าสนใจนะครับ อืม เดี๋ยวพาไปดูรอบๆดีกว่า โอ้ ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ผมหาห้องน้ำไม่เจอนะเนี่ย ห้องน้ำ อ๋อ เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ฮะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้เป็น ร้านอุปกรณ์เล่นน้ำ ห่วงยาง เสื้อผ้า ชุดว่ายน้ำ นี่ผมเดินมาจากจุด ที่เขาลงจากรถนะครับ เดินมาประมาณ ร้อยเมตร โอ้ มีชุดว่ายน้ำด้วย เหมือนจะเป็นทหารซะส่วนใหญ่นะครับ คนที่ขายอะ นู่นครับ พี่ทหารยืนอยู่เลยนู่น <laughs> ทหาร ทหาร โอ้ ข้างในเหมือนจะเป็นห้องพักด้วยครับ เหมือนเคยได้ยินว่าถ้าเป็นห้องพักเอารถส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะ ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง อืม โอ้โห ห้องน้ำราคาห้าบาท สมราคามาก อืม ควรปรับปรุงนะครับเนี่ย อือหือ พื้นที่ตรงนั่งมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับเนี่ย ฝั่งนู้น ถึงฝั่งนี้เองนะครับที่ที่เขาจัดไว้ให้อะ เหมือนเขาจะคุมแบบ ไม่ให้คนแบบเป็นอันตรายนะฮะจะได้มองทั่วถึงนะ บริเวณเล่นน้ำก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เขาแบ่งเขตไว้กั้นเขตไว้ให้คนเล่น ขากลับ ก็ต้องขึ้นรถโดยสารนะ ขากลับก็ต้องขึ้นโดยสารไปตรงจุด จอดรถ ส่วนคนจองที่พักเอารถเข้ามาได้เลยไง มี จุดซื้ออาหารด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวจะหิว โอเครถมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้นกลับ รถผมอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้จุดซื้อตั๋วโดยสารนะครับสิบห้าบาท สิบห้าบาทรวมไปกลับนะ